สวัสดีครับ ผมเอ็ม MonsterEight ครับ
อ่ะแล้วก็ เค BKK Reptiles ค่ะ วันนี้
จะมาพูดถึงนะ มีคนทักเข้ามาถามเรา
ใช่
ว่างูคิงงูคอนอะไรเงี้ยแยกยังไงประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมามาพูดแบบคร่าวๆให้ ให้เข้าใจ แต่ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะ
อ่ะเอาเบื้อง อุ้ย <laughs> เอาแค่เบื้องต้นนะ ไม่ได้เจาะลึกไปถึงขนาดว่าแบบ โอ้โห ต้องมานั่งดูแบบ
<laughs> อ่าใช่
รายละเอียดลึกๆ แต่ว่าเอาแค่ว่ามองจากภายนอกอ่ะ มันดูแล้วโอเคว่านี่คือความแตกต่างระหว่าง King Corn และอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คร่าวๆคร่าวๆแล้วก็ที่เหลือก็ต้องแบบว่าเราต้องใช้เซนส์ในการดูด้วยนิดนึงเนาะ
เนาะ ใช่ มา เริ่มจาก
งูคิงก่อนเลยงูคิงนะครับ
งูคิงนะ
ราชางู งูคิงมันเป็นงูที่กินงูได้นะครับ แต่ว่าในธรรมชาตินะ
ในธรรมชาตินะ
อ่า ก็เลยเป็นงูคิง แต่ว่าในที่เลี้ยงอ่ะเราก็เลี้ยงด้วยหนูอยู่ดีนะ เลี้ยงด้วยหนูเหมือนงูทั่วๆไปนะครับปกติเลย
ไม่ได้ไม่ได้ให้งูกิน
เราไม่ได้ให้งูกินนะครับ หรือใครเหลือเยอะก็ซื้องูให้กินก็ได้นะครับ ไม่ว่าเลยมาซื้องูที่ร้านเป็นเหยื่อได้นะครับ
อ่ะ อันนี้ก็วิธีดูหลักๆเลยนะ ลวดลาย ลวดลาย แต่นี่มันเทียบกับ เอ็ม บี เค แหละ แต่ถ้าเทียบกับงูคิงอื่นๆ มันก็ลายมันไม่ได้ต่างแบบก็เลยว่ามันมีความมันมีความแตกต่างแหละ
หยิบไม้ดูสองตัว
สีสันสีสันของคอน
สีสันเออ สีสันอย่างเงี้ย มันจะคอนมันก็เยอะ
ลักษณะเฉพาะตัวของคอนเลยอ่ะ หลักๆอ่ะมันจะเป็นลายแบบนี้เลยนะ อ่าอ่า
สี่เหลี่ยมๆไหม
สี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เป็นบ้อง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 อย่างงี้ อันนี้คือลักษณะโดยปกติทั่วไปในคอนปกติ
ปกตินี่คือลายปกติเลย จะสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็น สี่เหลี่ยมๆแบบนี้
อ่า ลายสี่เหลี่ยมแบบนี้
แต่ถ้า
ส่วนใหญ่และหัวจะเป็นลาย
ใช่
เขาเขาเรียกลายลูกศรอะไรเงี้ย
ลูกศร
อ่า มันจะมีแหลมๆออกมาอย่างนี้นะ อันนี้ในคอนปกติที่แบบไม่ใช่พิสาไม่ใช่อะไรนะ คอนที่ยังคงเหลือลายอยู่จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เลย
อันนี้ ถ้าเป็นในงูคิงอ่ะ มาเดี๋ยวเราถือตรงนี้ให้ก็ได้ ถ้าในงูคิงที่เป็นลายอ่ะ มันจะไม่เป็นลูกศรอย่างงูคอนแล้ว มันจะเป็นมีแบบจุดบ้าง หรือเป็นประมาณเนี้ย ทรงประมาณนี้เลย คือไม่ใช่ลูกศรแหละ หรือบางคนก็เห็นเป็นรูปหน้าอย่างเงี้ย มีตาแล้วก็มีปากเล็กๆ แล้วแต่ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ลูกศร แบบที่เห็นในคอน แล้วก็ลักษณะตัวที่ลาย
อืม
มันจะไม่ได้เป็นบ้างสี่เหลี่ยม มันจะเป็นขีด ไขว้มาแบบนี้ พาดหลัง เขาเรียกลายแบนอะไรอย่างเงี้ย เป็นทรงประมาณนี้ งูคอน เออ งูคิงนะ โทษโทษ แต่ของธรรมดา แต่ถ้า เอ็ม บี เค ก็คือดำล้วน เกล็ดของงูคิงจะค่อนข้างหยาบกว่างูคอน งูคอนจะเกล็ดละเอียดกว่า
อ่า แต่ในเด็กๆอ่ะงูคิงอาจจะดูละเอียดเหมือนเหมือนกันนะ แต่ถ้าโตไปอ่ะมันจะเห็นความแตกต่าง
ใช่ใช่ ความแตกต่างคิงคือเกล็ดมันจะใหญ่กว่า
ใช่ อ่ะแล้วเราเราเรามาเทียบหน้าดูอ่ะงูขาวงูดำอันนี้ อ่ะคุณถือก่อน
นี่
เนี่ยพอเราเทียบหัวกันดูใกล้ๆชัดๆปุ๊บเราจะเห็นเลยนะว่าลักษณะเกล็ดหัว มันจะมีความต่างกันอยู่ ต่างไหม
อ่าต่างแล้ว
ต่างครับ ต่างนะ อ่า
เกล็ดหัวของคอนจะค่อนข้างเล็ก ถ้าคิงมันจะค่อนข้างแบบก้อนใหญ่กว่าเนาะแผ่นแผ่นแผ่นเกล็ดอาจจะใหญ่กว่า
อ่าเป็น อ่าเป็นแผ่น เป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะ
แล้วก็รูปทรงของหัวคอนมันจะมีคล้ายๆแบบกรามมี
อ่า อันนี้คือที่เราแยกง่ายๆเลย
ความเหลี่ยม คอนมันจะมีความเหลี่ยมมากกว่า ถ้าคิง
ฐานฐานเขาจะเป็นสามเหลี่ยมที่กว้างกว่านะครับ
ใช่ ถ้าคิงมันจะมนๆไปหมดเลย
มนไปหมดเลย ใช่ นั่นดูสามเหลี่ยมกว้างๆ แล้วก็เลยค่อยๆเล็กลงมาเนาะ
ใช่ ถ้าคิงมันก็จะเป็นแบบโค้งหมดเลยเนาะ
อ่า มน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  แล้วส่วนใหญ่แล้วคิง คิงมันจะตาเล็กกว่าคอนด้วยนะครับอ่า
ใช่คอนตาโตกว่า ปกติโดยปกติแล้วคอนจะตาโตกว่า ประมาณนี้นะ นี่อย่างเทียบก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ขนาดตอนโตงูคอนก็จะเล็กกว่างูคิงแหละ เล็กกว่านี่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าสั้นกว่าหรืออะไรนะ ก็แบบ
ความยาวมันพอๆ
ความ
พอๆกันหมดแหละความหนาของลำตัวจะต่างกันนิดหน่อย
หนาของตัว ต่างกันที่งูคอนมันจะแบบไม่หนาเท่างูคิงอ่ะ งูคิงมันจะแบบอ้วนกว่า
ใช่
ส่วนตัวต่อไปตอนนี้ อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกัน คอนกับแรด คอนก็เป็น Ratsnake นะ แต่ว่ามันจะคนละเขาเรียก subspecies กัน
อ่าใช่ สีขาวเหมือนกันมาเทียบดู
ได้ได้ได้คราวเนี้ยของงูแรดก็จะเป็นเหลี่ยมคล้ายๆงูคอนนะ แต่ว่าเกิดมาคือตัวใหญ่กว่า คือตัวเขาก็ใหญ่กว่า หัวก็ใหญ่กว่าแล้ว
กะโหลกจะใหญ่กว่าเลยเห็นเห็นนะ
แต่ว่าอันนี้มีความคล้ายกันพอสมควรเลยนะ คือถ้าดูผ่านๆบางลูกค้าเข้ามาบางคนก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้คอนตาฟ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะความคล้ายดูดิคล้ายกันมาก
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
คล้ายกันมาก แต่แค่ว่าหัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่กว่า แต่เนี้ยอันเนี้ยอาจจะต้องใช้ common sense ที่เยอะขึ้นแล้ว ต้องใช้ sense เยอะขึ้นว่าเราเห็นจากประสบการณ์เยอะๆว่าตัวนี้คือแรดนะ
อ่า
ตัวนี้ไม่ใช่คอนเพราะ
ใช่ พอเรามองคอนไปเรื่อยๆ เราจะจำได้ว่า เอ๊ะ คอนมันดูเล็กกว่านี้นะ อะไรเงี้ยเราต้องดูไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็
เป็นประสบการณ์
ในคอนยังไม่มีสีตาฟ้าแบบนี้
อ่า
เนาะเราก็จะจำประมาณนี้ด้วย แต่หลักๆเลยคือ body ที่ใหญ่กว่า และพอโตขึ้นแรดจะใหญ่กว่าคอนพอสมควรประมาณเท่าหนึ่งเกล็ดก็จะหยาบกว่า เกล็ดนี่คือแบบสากเลยแหละ ถ้าเป็นแรดนะ เกล็ดคือพอผิวจับไปนี่คือแบบ มันจะไม่ลื่นเหมือนคอนแล้วอ่ะ มันจะแบบเป็นปุ่มๆๆๆเยอะมาก
อ่าใช่
ของในแรดขนาดก็ค่อนข้างใหญ่
ตัวใบจะใหญ่กว่างูคอน คอนเลยใหญ่กว่าเห็นๆเลยแหละ
ก็ประมาณเท่านึงนะเท่านึงเลยอะอย่างเนี้ยเกิดมานี่อายุเท่ากันนะ
อ่า
ก็ใหญ่กว่าเท่านึงแล้วอะแล้วลองดูว่าตอนโตขึ้นเขาแบบอายุสามปีก็ใหญ่กว่าแน่นอน
อ่าใช่
ส่วนมันก็จะออกแต่ว่าแรดลูซี่ตัวนี้ก็จะออกนวลๆนะ จะไม่ได้ขาวเท่าบิสานนะ แต่ว่ามันได้ที่ว่าตาฟ้า
อ่า อันนี้มันจะเป็นตาแดง
ใช่ใช่ถ้าในคอนจะยังไม่มีตาฟ้าให้เห็นแบบนี้ ในคอนทั่วๆไปนะ นี่ นี่ มีอะไรไหมที่เขาถามมา
ก็
ประมาณนี้ปะ
ใช่ใช่ก็ก็ประมาณนี้แหละเขาอยากรู้วิธีแยกอะไรเงี้ยแบบว่ามาดูแล้วแบบแยกไม่ออกเลยไหนคือคิงไหนคือคอนอะไรเงี้ยถ้าไม่เห็นป้ายก็คือไม่รู้เลยอะไรเงี้ยอ่า
ประมาณนี้แหละ อ๋อ เออถ้าไม่เห็นป้ายก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยากรู้เพิ่มก็ inbox เข้ามาถามได้ อันนี้คือแค่
ใช่ใช่
อันนี้คือคำถามที่เราเจอแค่นี้นะ
อ่า
คือเราก็ พยายามจะตอบให้ได้เยอะที่สุดแหละ แต่นี่คือคำถามที่เราแบบเออเจอกันหลักๆเลย แต่ถ้าเกิดบางคนเฮ้ยมันมีคำถามที่เราพลาดไปแล้วอยากรู้ก็ทักมาได้
ใช่ทักมาได้หรือไม่เห็นภาพเข้ามาดูหน้าร้านแล้วเข้ามาถามได้เลยเฮ้ยพี่ผมอยากรู้ผมดู
ทักมาได้
YouTube มาอยากรู้วิธีแยกแบบอยากเห็นชัดๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม เข้ามาได้
แต่จริงๆแล้วพวกเนี้ยมันต้องใช้มันจริงมันใช้เซนส์แหละมันมันดูดูบ่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้เองเลย
ใช่ใช่ดูบ่อยๆใช่ใช่ประมาณนั้น
เรามองปุ๊บเรารู้อ๋อลักษณะนี้มันคือคิงเนาะอะไรเงี้ย
ก็เข้ามาดูที่ร้านได้ ร้านอยู่ที่สวนจตุจักรนะ JJ Plaza โซนD ซอยสิบ ห้อง ดี ห้าสิบเอ็ด
ใช่
อ่ะ เข้ามาได้
ใช่ ทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากไว้ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็น้อยมากนะ
ได้ประมาณนี้แหละ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
ฝากติดตามด้วยนะ